โอเคทุกคนวันนี้เราจะทำลูกชิ้นหมูซึ่งหมดกินแล้วเนาะนานมากแล้วเนาะทุกคน ใช้หมูสองส่วน ใครจะใครมีหมูตรงสะโพกหมูเอาส่วนนั้นเนาะทุกคน ส่วนเราอะไม่มีสะโพกหมูเราใช้หมูสันนอก อันนี้หมูสันนอกทุกคนหั่น แล้วหมูสันคอรวมกันเนาะเดี๋ยวเราจะปั่นบดจ้ะ เครื่องบดนะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะมีคนถามเครื่องบดอะไรบดแบบนี้จ้ะ หาซื้อได้ทั่วไป เออนั่นแหละ ข้างในก็จะเป็นใบมีดนะทุกคนใบมีด อันนี้เกือบสองกิโลอ่ะ พันเก้าร้อยกรัม เนาะเอาแค่นี้ก่อนปั่นเยอะ ปั่นบดเยอะไม่ได้เพราะว่ามันไม่ละเอียดทุกคนเออต้องใช้ความพยายามหน่อย เราไม่ได้ซื้อแบบไอตัวบดเลยอ่ะทุกคนเออ บดไปแบบเออปั่นไปแบบนี้บดให้ละเอียดไปจ้ะ เดี๋ยวมาดูกัน ปั่นให้มันเป็นหมูเด้งไปเลยจ้ะทุกคนนี่ เราก็จะได้แบบนี้ เอ่อ ช่วงจังหวะหั่นหมูเนี่ยทุกคน เราเอาหมูไปแช่แข็งก่อนก็ได้นะ แล้วเราเอามาปั่นนี่เรามาปั่นใส่น้ำแข็งเพราะว่าแม่ไม่ได้แช่แข็งไงทุกคนอันนี้คือเราไม่ได้แช่แข็งเลย เออเราเลยเอาน้ำแข็งใส่ตอนปั่นไม่งั้นน่ะหมูเราจะสุก เพราะว่าเครื่องปั่นมันจะร้อนไงทุกคนหมูเรามันจะสุก มันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นี่ อืมนั่นแหละโอเค เดี๋ยวปั่นต่อ ถ้าหมูไม่ได้แช่แข็งก็ใส่น้ำแข็งไปจ้ะ ขั้นตอนของเรามันก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าเราเป็นคนพิถีพิถันทุกอย่าง <laughs> ปั่นไปจ้ะ ปั่นไปให้ละเอียดเหมือนหมูเด้งอะจ้ะ โอเคเราบดประมาณนี้ได้แล้วทุกคนแช่แข็งไว้สี่สิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเรามาปรุงรสแล้วก็ปั่นเนาะทุกคนโอเค แช่ไว้นี่แหละไม่ต้องปิดอ่ะให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งข้างบนทุกคนโอเค โอเคนี่หมูบดที่เราเอาไปแช่แข็งไว้ สี่สิบห้านาที ก็ เราเตรียม ปรุงรสนะ แป้งมัน เดี๋ยวเขียนสูตรไว้ให้ทุกคนเดี๋ยวเขียน เขียนสูตรไว้ให้น้ำตาล ผงฟู ผงปรุงรส ซอสปรุงรส เกลือ พริกไทย ตามชอบ เราไม่มีน้ำแข็งเราเลยเอาน้ำเย็นไปแช่แข็ง หมู หมูเกือบสองกิโลนะทุกคนพันเก้าเนาะหยองเนาะ เออ ก็ใส่น้ำเย็นจัดหรือน้ำแข็งไปด้วยเนาะทุกคนก็ประมาณนี้ก่อน คือจังหวะนี้เรากะเอานะทุกคน เดี๋ยวปั่นไปแบบนี้สิบ สิบ สิบห้านาทีเนาะทุกคนสิบ สิบห้านาทีกะเอา โอเคถ้าทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวออก ได้ประมาณนี้ทุกคนนี่ เนื้อเนียนประมาณนี้แล้ว เราเอาไปแช่แข็งอีก สี่สิบห้านาที ใครขี้เกียจรอก็ปั้นต้มได้เลยเนาะแต่ถ้าใครอยากให้ ลูกชิ้นเราเด้งๆดีก็เอาไปแช่แข็งอีกสี่สิบห้านาทีเนาะโอเคทุกคน แช่แข็งอีกสี่สิบห้านาที จ้ะทุกคนเราต้มน้ำเดือดแล้วเนาะนี่ เราก็ลดไฟลงจ้ะ ลด ลดไฟลงให้น้ำนิ่งเลย เดี๋ยวเรามาปั้นลูกชิ้นกันโอเคเดี๋ยวอันนี้เราออกจากช่องแข็งแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะปั่นไปอีกประมาณ ปั่นให้น้ำแข็งละลายนิดนึง ปั่นไปประมาณ สามถึงห้า นาทีจ้ะ ปั่นพอแค่น้ำแข็งมันไอ้นี่เฉยๆ โอเคทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเอาออกไปปั้นจ้ะ ทำไมลูกใหญ่จัง ปั้นไปเลยจ้ะ เล็กใหญ่ก็ช่างมันเถอะ ปั้นไปเลยจ้ะ แบบไหนก็ปั้นไปเลยจ้ะ เนียนบ้างไม่เนียนบ้างดูน่าเกลียดมากอะ เห็นหมดไหม เห็นหมดปะ ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวเรา ปั้นให้จนเสร็จจนหมดนี่แหละ โอเคทุกคนเราก็ปั้นเสร็จแล้วลูกใหญ่มากอเล็ก ลูกใหญ่มากต้มไฟอ่อนๆไปแบบนี้สิบนาทีเนาะทุกคนนี่ ต้มไปเลยแล้วก็ได้แล้ว ทำความสะอาดเดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นลง น้ำเย็นจัดน็อกน้ำเย็นจัดตรงนี้ล้างก่อน น้ำแข็ง พอแล้ว โอเคเอาตักออกน้อง
ครับ
ปิดไฟ โอ้ทำไมลูกใหญ่จังหยงเอ้ย ขี้เกียจปั้นบอทำไมทำลูกใหญ่จัง โอ้เลน มันวิ่งหนี มันเยอะไปมันไม่เยอะค่ะ เกือบสองกิโล ก็ได้สองกิโลอยู่เพราะว่ามีแป้งมีน้ำด้วย เครื่องปรุงต่างๆน่าจะได้สองกิโลอยู่ ใจเย็นนะมันวิ่งหนีนะหยอง ล้าง ล้างน้ำร้อนก่อน น็อกน้ำเย็นจ้าทุกคนนี่ เออลูกยังใหญ่แถหยองใหญ่มาก <laughs> น็อกไว้ประมาณนี้ น้ำเย็นจัด สัก ห้านาทีทุกคน นี่ เออเย็น เวลาเอาขึ้น ใส่นะ เสร็จแล้วทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่ถุงเก็บไว้เลยจ้ะทุกคน อยู่ในตู้เย็นธรรมดานี่ได้เป็นอาทิตย์นะ เพราะว่ามันสุกแล้วอะเนาะ ถ้าเรายังไม่กินเราก็เก็บใส่ตู้แข็งเลยจ้ะ สูตรนี้ง่ายง่ายง่าย สูตรนี้ง่ายง่าย ปั้นไม่ค่อยสวยเพราะว่าไอ เป็นยังไงไม่รู้วันเนี้ย ปั้นเลยไม่สวยเนาะหยองเนาะ อ้าว
Ja.
คุยกับหยองอยู่ได้ล่ะ แม่ปั้นไม่สวยแม่ว่างี้ คือทำไว้กินหมดแล้วก็ทำไว้กินแต่นี่หมดนานมากแล้วนะหยอง คือหมดนานมากที่แม่ไม่ได้ทำคือไม่ได้จังหวะทำสักทีทุกคน ก็เลยแบบขาด ตู้เย็นน่ะ <laughs> อ่ะก็จะได้สี่ถุง จะได้สี่ถุง ไม่ต้องมานี่ นี่แบบนี้ก็อยู่ได้แล้ว มัดเลย ขอดเลย นี่ หนึ่งถุง ตีไปสัก ถุงละครึ่งกิโลนะหยองเนาะ
ใช่
เพราะว่า เนื้อหมูเราก็ตอนทำก็ประมาณ เออ พันเก้า เด้อทุกคนเดินเดินเดินขายจะขาย <laughs> เสร็จเรียบร้อยจ้ะง่ายๆสไตล์เฮาคือเก่าจ้า